ครับสวัสดีครับ สวัสดีกับทางช่องเกาะติดสาวน้อยลำเพลิน Official ครับ เป็นหยังคือได้ท่าขี้มเกาะ
โอ้กะท่าทุกเทื่อนั่นแหละแต่บ่ท่าก็สิหน้าแหล่ลงไปอีก
เทือกล้องเห็นเนาะ
หน้า เออกล้องมาก็สิว่าโอ้ยบอสโจถือเขาใส่ของซุ่มบ้าๆบ้องๆมันยังคิดไปต่างๆนานาอยู่ ถือใส่ของในกูบ่ได้ทาครีมซะดอก
<laughs>
มื้อหนึงนี่ทาครีมลงรถ
ครับ
มือสองมือนี่เราไปฟ้าวๆจังซี่บ่ได้ทาครีมลงรถจังซี่แหม บ่ได้ทาหยังลงรถจังซี่มันถือกล้องมันก็
อืม
บางครั้งก็
บางเทื่อมันคือแม่นแท้กล้องแม่นแท้กล้องโทรศัพท์
คือเป็นหน้าเศร้าๆ อืม
บางเทื่อมุมมันย้อนแสง คือจั่งมื้อนี้ป๊าด ฟ้าวเขาเอิ้นว่าหยังเกาะฟ้าวทั่งไปหาพี่น้อง ที่ประสบอุทกภัย
แหน่ บอสโจคือหน้าแลแท้
เอ๊ยวาตภัย
แล้วถือเขาใส่ของตอนนั้นพอนะโอ้ย
<laughs>
เอาที่สูสิคิดไปเนาะ ผู้ใดก็ได้
หลายหลายการหลายงานครับ สิว่าล่ะ
นี่นอน4-5 ชั่วโมง
บางมื้อบ่ถึงซ้ำยังสิว่า4-5 ชั่วโมงเถาะ
เออ มันไปได้บ่ได้มีแต่แนว
เดี๋ยว สายชาร์จอยู่นี่เรียบร้อยแล้ว
กุญแจเด้
กุญแจอยู่นำผมครับ
ไปว่าราชการหลายอย่างหลายแนว ไป ไฟบีมห้าง12ตัวที่ถือฝนเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวล็อกรถก่อน เรียบร้อยกุญแจอยู่นำเจ้าบ่ดอกนึงเดียว
ครับสวัสดีครับ
ไฟห้างไฟบีม
แซ่บแม่คือแดงยิ่งคือ
นะครับ
เผ็ด นั่งไห้หน่อยอยู่ดิ
ฮะ
เอาพันห้อยบ่พี่กง
เอาแดงชื่อแปลกแท้
เฮ็ดไปทั่วบอยวะ
เออบ่เคยพอเสียเขาพัดต่อใส่บักผง
พี่ฝ้ายทำไมพูดแบบนั้นโอ้ย
มันใส่ซีอิ๊วดำพร้อม
นี่
กินแต่น้อยครับพ่อเฮ็ดให้กินครับแต่น้อย
โอ
ว่าแม่นอัน
้ ถนัดจังซี่
อิหยังก็คือ อิหยังน้าเป็นเส้นน่ะแหม
ทาง สุรินทร์ศรีสะเกษบ่
โอ้โลโคกก็ละนัว
ผัดซีอิ๊วบ่
แม่นครับว่าเป็นผัดซีอิ๊วแหม
ใส่บักพริกหน่อยๆนึงเลยเผ็ด
มากินแบบพ่อเฮ็ดสู่กินก็เอามือแล้วเอามือลุยเลยครับ
ถึงเราจะเป็นคนลุกดุแต่ว่าเราหน่อมแนมนะแตง
อ้าวสวัสดีครับพี่แซม
ข้าวผัดปลาเนาะ
แต่กินเผ็ดก็กินไม่ได้อยุติว่าหนาไปแต่ยานซื่อๆแต่ยานตะหนา
ครับ <laughs> เอาว่าเถาะ
หาแต่เนี่ยถ้ามื้อนี้อยากกินยำบักม่วงไหมเห็นคลิปเจ้าของไอ้คลิปบักม่วงไหมเลยฝ่าวมา
นี่ครับพี่แซมครับ ครับ
ไป
ยานบ่ซุ่มเขียว
เอิ้นน่ะแม่
นะ
Thank you very much
มันแปลว่าหยังล่ะบัด
ฮะ เอามัด
ให้ดีๆบ่ได้บ่เป็นคือแท่งคิ้วแท่งตาแหม
โอ้ แรงๆเลิกงานพอกันก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
<laughs>
ที่ขายดีเอาเขาเปิดงานแล้วบ่
ให้ดีๆบ่ได้บ่คือแท่งคิ้วแท่งตา
เอาเขาจะเปิดงานแล้วบ่
เอาเปิดแล้วติบ่พออีหล่าเขาก็เช็กซาวด์ว่าหั้นนี่
2 ทุ่มครึ่งบายบ่
มันก็สิแม่นล่ะ
เสียบงเสียบี
เบบี้สวัสดีครับ
สาม เสียบี้เสียบี้ เรียกว่าเสียงเขาเจ้าเปิดงานแล้วบ่หรือไง
แม่นแล้วนั่นน่ะ แม่นแหละแม่นแม่นเลยครับ พ่อบ้านประธานเมืองแหล้ว เสียงแนวนี้
น้องอีกคน
ซึ่ง
ก็อาหารมาสิ
ถึงเราจะมีความหลากหลายทาง
สวัสดีครับโอ้ปาดพูดเลย
ประเพณีและวัฒนธรรมแต่ว่า
ปาดแบบใดนี่
ชุมชนเรานั้นนะครับยังมีหัวใจหนึ่งเป็นหนึ่งเดียว
เอาไป
บุฟเฟ่ต์หลัง
นะครับ
ให้บอด
อาหารบ่
จ้าเอาไว้โต๊ะบอดแล้วจ้า
ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับที่
โอ
ทั้งกุ้งทั้ง
้
ชื่นชอบ
ปลาหมึก
เอาแม่
นะครับซึ่ง
น้ำจิ้มอันเก้าแล้วจ้า
สจพวกเรานั้นนะครับได้รับผิดชอบนะครับในประเพณี
ฮะ
นี่
เป็นทุกปีนะครับ
สวัสดีครับ
พร้อมด้วยกับ ผ้าป่าสามัคคีครับซึ่ง
อันนั้นไว้ใหม่เดี๋ยวหนูย่างให้อีกก็ได้จ้า
การจัดงานนะครับ เริ่มมีมาตั้งแต่ถือว่า
จากบ้านพักผู้ใดไปได้ยังไปได้
อันน้องนี่กับน้องหักแพงจ้า
ตั้งบ้านก็ว่าได้นะครับคุณพี่
โอ
พ่อ้ทิพย์อันแม่ทิพย์กับอันแม่ทิพย์ระดากับพ่อเก่งเพิ่นเหมาจ้า
น้องนีนี่
โอ้ขอบคุณครับเด้อขอบคุณเมทิพย์เมดา
น้องนีนี่กับน้องฮักแพง
เออบ้านน้องฮาเพียงน้องนี่นี่เนาะ
จ้า
ครับ
ทั้งปลาหมึกทั้งโอ้ยแซ่บตัว
แม่ทิพย์ระดากับพ่อเก่งเพิ่นเหมาจ้า
โอ้ลำลำเรื่อยๆเด้อครับเด้อผู้เมาก็ได้
อันนี้ ให้อัน น้องอุ๋งอิงแล้วกับบอดเอาไปไว้ให้ครบแล้วจ้า
เออโอ้กุ้งกุ้ง
นี่เอาไปไว้ให้กับน้องเองกับบอสแล้วอยู่เต็นท์เนาะ
จ้า
เออกุ้งไหม
กุ้งเบ้า
กุ้งก็อยู่กุ้งเอาไว้ให้แล้วจ้า
อ๋อ สุกบ่สุกนำบ่
พันตำรวจโทหนึ่งตะวันอุปชิต
อ้าวพี่น้องครับ
ก็ ท่านเกษตรศักดาทิพย์พิงนะครับท่านนายกเรียกตัวพาจันนะครับขึ้นบนเวทีนะครับพร้อมด้วยนะครับคณะผ้าป่าสามัคคีนะครับได้ขึ้นบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เอาแม่กุ้ง ฮะ เอาเปิดไฟให้เราจังหน้าขาว เดี๋ยวเพิ่นสิว่าถือของ
เออ เออ สวัสดีครับธนดลยืนหนึ่ง
คือว่าบาปเด้อ คือว่าบาปบอสโจ
วันที่ของดีนะครับ แม่ไหวพระ
แม่ไหว้พระพอดีครับมื้อนี้เป็นวันพระครับ สาธุ
เดี๋ยวไปอัดไอ้นั่นไหม ตอนนี้
เอาไปเต้นบ่ นี่ครับพี่น้องครับครูต้าเน็ก
ว่างพอดีไหนหมอนี่เองอ่ะ
เต้นด็อกแดกด็อกแดก
อะไรอ่ะคุณตานี่เมื่อวานนี่
ฮะ มี ของเจ้าเลย
ครับ68กับ69
ปวด
ไปเอาในรถมาดู เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาในรถมาดูความมันเสียงความมันบ่ต้องได้ตึมตึม
ว่าเป็น
คุณตานี่ ซ่องหน่อยกับซ่องไง
เต้นด็อกแดกด็อกแดกอีกแล้วบัดเนี่ย
คุณตานี่ แมนแมนแมนนี่กินตลอดเด้นี่ก็กิน
ป๊าดหน้าคือขาวเดี๋ยวว่าใส่ไฟไหม
นั่นเห็นบ่ เออฉันหนาว่าเขานี่เขาก็จะใช้ของอีกทีบ่นี่
โอ้ย เขาก็สิว่าถือของอีก
เออ
โอ้ยอย่าหาว่าเถอะ สวัสดีครับ
ผู้ใดสิมา
มีมันคือไปเข้าค่ายดอกเสียเดี๋ยวบอสมีฮอดเสือกบาดเนี่ย เอาบ่มีแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่เห็นเสือกก็คิดออกว่า
เนาะ อืม เออเดี๋ยวให้คิดก่อน
<laughs>
เออ อืม นี่เลยตะกี้ไหม
กุ้งเด้
เสียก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 
เสียขาวพี่น้องเสียขาว
คนละโอ้เพีย
นี่มันยัง
เขายืนอยู่นี่บักหลายเขาเห็นผู้ใดเป็นหยัง
มดแดงตอดบาดนี้ บ <laughs> ยังยีกโอ้ย หมดตัวนี้หน่อยนึงมันคือ ย่านแท้โอ้ย
บ้านอยู่ตัวขยะมันกินแบบ
เกินว่า คนโตบางไงนึงหมดตัวนี้หน่อยนึงมันคือนี่แต่ว่าสุดเจ้
ซีไม่เพิ่นมึง
พี่น้องครับ
เอากลางเต้นคือบ่เห็นยังซะ อันหัวหน้าครับใหญ่ไปนั่งกินข้าวแล้วผมก็ได้บ่ครับ
กินกุ้ง
ทำลายล้าง บ่
เมื่อวานนี่ก็หวยหมด
เอาแป้งเย็นมาท่าแล้วก็แล้วตัว
โอ้คนมีธรรมะอยู่ในใจหมดบ่กัดพะนะมหาว่า
ลองมึง
ผมยืนอยู่นี่ตั้งโดนหมดบ่กัดพุ่นมาได้พุ่นแล้ว <laughs> ขอบพระคุณ บ้านนักครับนี่เนาะ FC เนาะน้องเนเน่กับ น้องฮักแพงนะครับนี่ครับ กะ
เปียกมันบ่อยากเปียกมันหวานๆอ่อนๆตรง
แม่นย่างพออ่อนๆก็ให้น้องหญิงไปแล้วนะครับชุดหนึ่งแล้วก็ให้บอสโจนะครับ1ชุดโอ้ยเนาะกุ้งสดๆครับ เขาเจ้ามีฝีมือพอสมควรเด้ย่างกุ้ง เพราะบางคนย่างก็เหนียวเด้ นี่ โอ้ยบางหันก็คลิป กินนี่ยังก็อยู่เฮือนแหม <laughs> ว่านี่กินอีกแล้ว หนีบ่ได้อีหลี บอสโจนี่ต้องกินโชว์ครับ
เออนั่นดินั่นแหละครับ
เนี่ย พี่กุ้งจัดการแล้วครับ
แป้งเย็นแป้งเย็นมันมีหนักกว่าแป้งเย็นอยู่นะ
มันร้อนเหรอ
มันเย็นไงแล้วมันร้อนมันขึ้นมาไง
ใช่มันร้อนเลยขึ้นมา
ใช่ อากาศมันร้อนเลยรู้ตน หมดแล้วไม่ให้มันเย็นแม่น
เอาแป้งเย็นมาให้
เอาแป้งเย็นมาให้ถึงแป้งแล้วมันก็จะเย็นตัวเนาะ
เอาอยู่อาจจะคลิปบ่ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับ นี่ปิดท้ายกันนี่นะครับมื้ออื่นนะครับพ่อโจน้องหญิง2งานนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับติดตามกันได้ครับ
บอมันว่านี่ไหน บออันนี้มันฮ้อนมันเลยขึ้นมาได้ครับแป้งไอ